เดี๋ยวจะไอ้พอดีไอ้เจ้าวอน เดี๋ยวจะพาเข้าไปหา เราก็กลัวเหมือนกันนะ ควายฝูง ไอ้จำซื้อได้ได้ทุกตัววะ
อันนี้ปานตะวัน
ปานตะวัน อัน อันนี้ลูกชายเพื่อนเก่าผม ชื่อวอน อันนี้ซื้อยังก็
ปานตะวัน
ปานตะวัน ทั้งหมดนี่ตอนนี้จักตัวนะ
ร้อยประมาณร้อยยี่สิบ
ตอนนี้นะ ร้อยยี่สิบตัว จำซื้อได้บ่หมดเป็นบ่
จำได้ว่า
โอ้ หรือเอตั้งซื้อบ่หมดทุกตัว
บ่หมดทุกตัวเพราะว่ามัน
ตัวนี้พอพันธุ์เดียว
นะ
เนี่ย
ตัวแม่
เอ้าคือมาจับตัวนี้ให้โชว์ซั่นหรือมันหุ่นดี
ตัวแม่ เอา จับ